ควายก็เสีย
แค่มีลำไยเนาะ ลำยนโน่ ลำไยเชื่อเลย
เรา
ลำไยแม่เชื่อก็
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม ตื่นเช้ามานะครับ บรรยากาศ หนาวๆนะครับผม อากาศ ค่อนข้างที่จะ หนาวมากเลยนะครับ พี่น้องควาญช้างก็ ก่อไฟนะครับผม
ไอ้เป็นมากไอ้มัก
ไอ้เลือกเร็ว
ลำบากไอ้ว่าบื้นไหม
ใกล้เลือกล่ะไอ้เลือกกันกุ้ย
เอาแม่นะมาบื้นเช้าบื้นไงมั่ง
นี่ให้โง่โอ้พูดนะ
ก่อไฟผิงไฟนะครับ
เดี๋ยวโน่ ทาจีบอนะ ไอ้กำลังทำมุนอิงให้บอกกันหรอ ให้บอกฮันตีนอแต่ว่า
ธรรมชาติมากเลยนะครับ ช่วงเช้าๆวันนี้
เกี่ยวกับไอ้ จิงทูเนาะ
กินทูแต่ ยีจน ตาชี้ไก่
วันนี้เราอยู่ที่
เนลตัวว่าไปนะ
วัดป่าอัมพวัน
ยืน
จี
สร้างกี่ครั้งจนโอ้โหมวยไง
บ้านหนองผือ ตำบลสร้างแป้น อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับผม
เราจะอยากที่ปัจจุบันก็จริงอย่างจะพูดกับเรา
ช้างก็ตื่นกัน แต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ เมื่อวานก็เดินทางมาถึง ประมาณ เกือบ2 ทุ่มนะครับ พังน้ำผึ้ง พลายงามสุดหล่อ วันนี้มางานไกลนะครับผม มางานไกล ระยะทางก็300 กว่าโลนะครับ นี่ก็พลายหนุ่มเสก พ่อใหญ่อยู่ตรงไหนครับ <coughs> อากาศหนาวนะครับผม
นี่คะแนนจุฬาเชียร์สุด นอนคะแนนจุฬาเชียร์เล่น ต่ออยู่เลยลงไปตัดหมด จุฬาก็จันทำไม อาจารย์ครั้งอ่ะพวกครั้งหมด
เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่กันหน่อยครับ อยู่ตรงไหนเนาะพ่อใหญ่นี่ นอนตื่นหรือยัง
แรงให้ไอ้ทองคำ เรียกไอ้ทองคุณ
ที่นี่นะพูดได้ที่กำแพงเสียนขับรถจากกำแพงเสียนลูกตัวจูขับยับจูนอยู่แต่ดุงตก
รถมาทั้งหมด5 คันนะครับผม รถบรรทุกช้างมา5 คันนะครับช้าง6 เชือก โอ้พ่อใหญ่อยู่ฝั่งนู้นครับผม ก็อยู่เป็นจุดเป็นจุดนะฮะ
โอ้ยยังว่ามันจะเอง
เจ้าพลายงามเจอสาวนะครับ เมื่อคืนพลายหนุ่มเสกไม่รู้หักอะไรครับดังโป๊ะปะโป๊ะปะนะครับผม
นี่แหละครับไก่แม่คงนี่แหละนี่
กินได้ไหมเนาะหักลงมานี่
กินได้เยอะอยู่แต่ยี่ตะกู้กู้เมื่อคืนเลย นอนไม่อยากจะตื่นนะครับอากาศหนาว
นอนสบายไหม
โอ้เต็นท์เราครับสบายมากเลยเต็นท์เล็กๆเนี่ยครับนอนสบายมาก
โอ้นี่เต็น ไม่เล็กแล้วขนาดนี้ครับ คุณลุง
นอนไปฟันนะ
เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่กันหน่อยนะครับ ฝันดีไหมลุง
ฝันดีครับ
ฝันว่าอะไรเนาะฝันดีนี่
ฝันว่าได้นอนนะครับเมื่อคืน ฝันว่าได้นอนสักคืนเลย
<laughs> พ่อใหญ่ก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เมื่อปีที่แล้ว พ่อ โอ้เป็นช้างเผือกแล้วครับ เป็นไงพ่อ นอนเพิ่งตื่นบ่ พ่อนี่ ตื่นมาก็กินยาเลย ให้ชมบรรยากาศนะครับ ทีมงานช้างแห่ วันนี้ ตื่นเช้ามาก็ ผิงไฟกันนะครับผม นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับเมื่อคืน ทางเจ้าภาพ ก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะหลวงปู่นะครับผมท่านเมตตาช้างนะครับ เมตตาช้าง รักช้างมากนะครับผม งานนี้เป็นงาน ครบรอบอายุวัฒนะ ของหลวงปู่นะครับผม ฉลอง ครบรอบวันเกิดนะครับ หลวงปู่นะครับผม วันนี้ก็จะมีแห่นะครับมีแห่ น่าจะ ช่วงบ่ายๆนี่แหละครับผม หรือยังไงก็ยังไม่ ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเวลาอาจจะคลาดเคลื่อนได้ วันนี้ก็พามาชมธรรมชาติบรรยากาศนะครับผม พรุ่งนี้ก็มีอีกวันหนึ่งนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้เป็นงาน ยกฉัตรนะครับผม วันนี้มีแห่พรุ่งนี้ยกฉัตรนะครับ ช้างก็ไปร่วมขบวน เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางนู้นนะครับเขาทำอะไรกันอยู่ <coughs> ฝั่งทางนี้ก็ผิงไฟอยู่นะครับ ยำได้สิพาไป หาอาหารสั่ง
จ้าเขาไปถามหลวงพ่อไป
ไปขอไปถามเฮาหน่อยว่า
เอาในข้อคือหายแล้ว
ฮะ
ในข้อคือหาย
บดไว้
ไหน โอ้ ยังบ่ทันนิมนต์มาหมด
ว่าจะไปแล้ว
<laughs> ซึกเศร้า
เอาไปกัน
เดี๋ยวจะรูปแล้วรูปอีกอยู่เหมือน
บรรยากาศดีมากครับผม
หนาวกว่าบ้านเฮาอยู่
หนาวกว่าปีกายบ่
บ่ผมว่าบ่ซ้ำที่ไกลเนาะ
บ่ซ้ำปีไก่ดอก
เดี๋ยวมาเฮาไปย่างหาของดี เนาะ
ครับ
ไป ใจแจ้งแล้ว แม่มันของดีจังเลย ของดี
โอ้
ในกาตาไปแต่บ่ขึ้น
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผม
ไปได้ยกเหยียบเลยยก
ฮอนแต่บัด
ประมาณนี้นะครับบรรยากาศ
เอา30 ล้านแล้วบ่
30 ล้านแล้ว
เอาต้นบ่ เป็นต้น โอ้มึงตีงานเงินเสียตีเงินล้านเลยแน่นอนแล้วว่ะ
เดี๋ยวเบิดบ่ซื้อ แต่มันก็เป็นมันหูจักกัน
โอ้ยเครือข่ายด้วยกัน
ก็เขาไปอยู่ที่
กลับไปอยู่บ้านเรือมัน
ครับ ก็ให้รับชมกันแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาเที่ยว จังหวัดอุดรธานีนะครับทีมงานช้างแห่ นะครับผมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับอยู่บ้าน หนองผือนะครับวัดป่าอัมพวันตำบลสร้างแป้นอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากพ่อแม่ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ